สวัสดีครับ ผมแม็กซ์สุดหล่อนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับลูกศิษย์ทั้งสองท่านนะครับ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อปอค่ะ
ชื่อแบงค์ครับ
ครับผมคุณปอคุณแบงค์นะครับ ถูกหวยสี่งวดติดแล้วครับงวดงวดนี้ก็เลยพาโคโยตี้มาเต้นแก้บนนะครับผม และไม่ทราบว่านี่อยากผมอยากจะทราบว่าความรู้สึกผมนะครับ อยากทราบว่ารู้จักที่นี่ได้ไง
รู้จักผ่าน Socialcam ค่ะของพี่กุ้งเขมิกาแล้วก็พี่ฮานะค่ะ
ครับ
ติดตามมาตลอดเลยครับทางโซเชียล
ค่ะ
และแล้วคือผมอยากทราบว่า ตอนแรกเนี่ยเชื่อหรือเปล่าว่าป๋าเออให้หวยจริง
เขาเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้ว
เชื่อค่ะเพราะว่าฝันฝันงวด
ๆอ๋อ
ฝันเห็นบ่อยครับ
แรก ทีนี้ฝันถึงพ่อกลับสี่งวด
ครับ
ก็เลยถึงจะถูกน้อยแต่ก็อยากแบบด้วยความศรัทธาค่ะ ก็เลยอยากนำโคโยตี้มาเต้นแก้บน
อยากนำโคโยตี้มาเต้นถวาย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับเห็นไหมครับบอกแล้วครับว่าสัจจะเป็นคำขอครั้งต่อไปนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ให้สัจจะกับใครไว้เนี่ยก็ต้องรักษาสัจจะด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสมหวังอย่างคุณปอคุณแบงค์นะครับ ก็มาได้นะครับที่ห้าแยกวัชรพลนะครับเลี้ยวมาทางถนนร่วมมิตรพัฒนานะครับ ตึกสีม่วงอยู่ด้านขวามือนะครับ เห็นชัดมาก ส่วนท่านใดที่อยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด หนึ่ง สาม เก้า เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอให้คุณปอคุณแบงค์นะครับ ถูกหวยงวดที่ห้างวดที่หกงวดที่เจ็ดต่อๆไปเลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกท่านเด่นดังด้วยนะครับ